สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมจาพัชระครับผม
ผมเฟิร์สฉลองรัฐครับ
จ้าสงกรานต์นี้ถ้าไม่สาดน้ำแต่ให้สาดเป็นคำพูดให้กันและกันอยากจะสาดเป็นคำพูดอะ
อืม
หูยผมนึกถึงเพลงเลย
ไร
เอ้ยอะไรอะ
คุณเคยได้ยินไหมศาสตร์เนี่ยศาสตร์เนี่ยเนี่ยบอกแล้วไม่ให้ศาสตร์ยังจะศาสตร์เนี่ยเคยได้ยินไหมติดลิขสิทธิ์ไหมครับเนี่ย
ไม่เคย อันนี้ อันนี้ อันนี้คุณด่าผมแล้วนะ
สงกรานต์
ไม่
ไม่ได้เป็นคนบอกพี่เขาบอกไม่ได้ เข้ามาในสมองผมเลยอะ
อันนี้ คุณด่าผมหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้ศาสตร์ไงบอกแล้วไม่ให้ศาสตร์
อ่าเขาผมเหรอเขาเรียกว่าศาสตร์สุขภาพให้ดีกว่าช่วงเนี้ยเราต้องรักษาสุขภาพกันเยอะๆ
อืม อืม รับไปเลย
ใช่เพราะเราเขาเรียกว่าเราได้ทำงานอย่างมีความสุขแล้วก็ทำงานแบบไม่ต้องห่วงเลยว่าสุขภาพเราเขาเรียกว่า
อืม
balance ดีกว่า work life balance อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
อ่าอ่าจะสาดใหม่ไหมหรือว่าเมื่อกี้แหละ
ให้ผมร้องเพลงใหม่ดีไหมครับ
โอเค
ศาสตร์เนี่ยศาสตร์เนี่ยเนี่ยมันต้องแบบมีท่า
เอา เอาเดี๋ยว
<laughs> บอกแล้วไม่ให้ศาสตร์
ช่วยผมด้วย
อ่างั้นอวยพรวันสงกรานต์ให้แฟนๆนิดนึงค่ะ
ครับก็เนื่องในวันสงกรานต์นี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าเทศกาลที่ทุกคนเนี่ยได้หยุดพักผ่อนก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ใครทำงานมาตั้งแต่ช่วงต้นปีทำงานหนักมาเลยเนี่ยก็อยากให้ได้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนได้ผ่อนคลายคลายทุกข์ครับแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยเพราะช่วงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสถานการณ์ก็ยังไม่แน่ไม่นอนอยากให้ทุกคนเขาเรียกว่า
อืม อืม
ปลอดภัย safety ของตัวเองไว้ชัวร์ๆครับ
ครับผมก็เช่นกันครับเนื่องในปีใหม่ไทยเนาะก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับรักษาสุขภาพกันทุกคนนะครับผมเดินทางไปเที่ยวไหนเนี่ยก็ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็ราบรื่นนะครับผมมีความสุขมากๆในปีใหม่ไทยนะครับ
ใช่ครับ ครับเอาลำหน่อยวันนี้เป็นวันสงกรานต์
เดี๋ยวผมจะเซิร์งกันนะผมจะเขาเรียกว่าอะไรสะพานโค้งกันนะคุณ
สะพานโค้งเลยเหรอเอาใหม่
ฮะจะเอาจริงเหรอ
ไม่เอา
ผมลงไปนะบ้ายอ
<laughs> วันนี้วันเกิดคุณคุณจะทำอะไรก็ได้แล้วแต่เลย คึกมากวันเกิดคึกมาก
ครับ
ผมว่ากาแฟ
<laughs>